เอ้ยโอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้โห
เออ
อะไรเนี่ยมันฮอตทั้งคืน
โอ้นี่เมื่อคืนกด70 โลมา หลังเสียเลย
โอ้โห
เดี๋ยวรูปให้
ตาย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 
3 คนโอบอ่ะ
ตายแล้ว
โอบหัวหางนะ
พี่เสือไปอยู่ไหนอะ
เสือให้นอนกลนอยู่ เสือนอนกลน
<laughs>
นี่เขาตามหา
เนี่ยนี่เตี่ยปลอมเหรอ
ลอกคันสปรินตกนี่
อ๋อ
นั่งรอเลย
อ๋ออันนี้เขาตามหาลูกค้าใช่ไหม
เปิดเขาเรียกว่าเปิดเบรกอ่อนแล้วมันฟู่ก็ฟุดไปเลย
เออเออ เออ ที่ไอ้ไม้ชอบทำอ่ะนะ
กูบอกให้เปิดเลย เขา
เปิดหน้ารอเขา
เปิดแบบเขาเรียกว่าเปิดแบบอ่อนนะตรง
เออฝูงนกโอ้ยดูฝูงนกอ่ะมันในกล้องเนี่ยจะไม่เห็น
ป่ะ
อ่ะเร็วๆจะดูตัว
กูหมุนไม่ได้ดำมันลื่น ดูดิบิดไปบิด
<laughs> เออ ตา วิวตอนเช้ามันสวยจังเลยนะ ชอบ ชอบมากเลยตอนเช้า
ไม้หยิบผ้าหนูมาให้หน่อยดิ หมุนไม่ได้มันลื่น เช็ดก่อนไม่ใช่
เออ
ลื่น อ้าวยังอยู่เหรอเออเทพา
เฮ้ยเทพา
เดี๋ยวพากินปลานิลอยู่นะ
เออ
เวลามันเลยเช้า นี่ปอ สรุปยังไงเนี่ย ไม่ใช้ทุ่น ทั้งคืนนี่ไม่ใช้ทุ่น ใช้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทุ่นก็ได้
ได้ทั้งของเฉลยทั้งเก็บเคลียร์ทั้งฝังตบเอาเนี่ย ได้หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงปลาเนี่ย
กินอยู่
นาดิงก็เอา
กินทุ่นน้ำมันกินทุ่นอยู่
อ๋อ
กินแต่เช้าเงียบมากไม่มีน้ำเดือดนะเพราะว่าฝนมันตก
เออเออ
มันเพิ่งมาตกหนักตอน6 โมงเนี่ยมันเลย ไม่มีน้ำเดือด
อ๋อ สรุปก็คือถมลายเดิมไปเรื่อย
ได้อยู่ได้อยู่
ๆอ๋อ
ก็กินตลอดทั้งคืนนะเมื่อคืน
เออ
ไอ้ไม้มาได้ตวง40 กว่าโล
เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ได้สวายแว้น10-20
อ๋อ
โล แล้วก็ได้ปลาดาบ
อ๋อ ปลาดาปลาอะไรวะ
นะ มันเป็นตระกูลเดียวกับปลาอินทรีตัวยาวประมาณเมตรกว่า
สัตว์สวายละ
ปลาดาบนะ
ไอ้เงือบ
สวายดาบไง
นี่เนี่ยมาแล้วเนี่ย
อันนี้สวายน้อยสวายแว้น
ไหวน้อยไหวน้อย
สวายแว้นไหวแว้น เนี่ยอย่างเงี้ยแรงดีลำตัวมันยาวยกไว้
เออเออ ย้อน
ย้อน อันนี้ลำตัวเนี่ยก็เนี่ยสวายแว้น
โอ้โห ตัวแดกแรงเลยไอตัวเนี้ยเนี่ยยาวๆสีเงินเงินเนี่ยตัวแดกแรงเนี่ย
ยาวเมตรนึงอ่ะ
เออ
เนี่ยเมตรได้ป่ะ
เออเออเออ
ลำตัวเมตรกว่า
อือหือ ตัวรับประทานแรง
นี่ทำอะไรอร่อยครับ
ฮะ
อันนี้ทำอะไรอร่อยครับ
แสงจันทร์สิ นี่ถวายแสงจันทร์ แต่เอาตัวสักโลครึ่งพอนะ ไอตัวเมตรอย่างงี้ก็ไม่ไหว
เจอไหมพี่
อยู่ สุมทุมพุ่มไม้ไหนแล้วก็ไม่รู้ เออ เออ ตอนนี้กำลังหา ชุดคันเบ็ดอยู่ใช่ไหมพี่ เออหาให้ลูกค้า ปลาลากหล่นจอมไปแล้วอุ๊ยอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรอะอะไรเนี่ย
ขี่กันลุ่มล่ามลุ่มล่ามเลย
โอ้ยถ้ากูไม่ตื่นมานี่ไม่ฮอตขนาดนี้เนี่ย ขอบคุณกูเนี่ย ต้มกาแฟเลยต้มกาแฟเลย
เอาไหม
ไอ้โอ้
เออ
เฮ้ยกาแฟไม่ได้นะ
อีกแล้ว
เออเร็วเร็วเร็วโอ้โหนี่พี่ไม้เราฮอตสุด
สามคันแล้วเนี่ย
ๆเออ
ตอนหัวค่ำจับแต่สวิงนะฮะ
อะไร
เอามาทุกอย่างลืมหม้อดิฟ
เออนี่นะครับ
เยี่ยจริง
สวายนะครับสภาพนี้
ดูปลาหมอสีด้วยวะเนี่ย
เออสี
น่าจะฟ้าหอนดูจะขัวโหนกอะ อีกแล้ว
คันต่ำๆไปคันต่ำๆหน่อยครับไอ้เงิบไอ้เงิบ ถอยย้อน
การป้ายสูงทีนะเราแปลเหมือน
ท่านมัน ยังไงยังไงยังไง
แปลอย่างนี้ได้ไหมฮะมันจะออกมันจะปริ้นอย่างนี้นะฮะ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ ย
โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย จะ
นี่เป็นลิขสิทธิ์ยัง
ไอ้เงิบอีกแล้วเนี่ย
ไม่โดนนะ
เออ
อันนี้ก็ตีเข้าหัว เอาเถอะเอากัน
นี่
เอาบ้าง
เฮ้ยกาแฟมันจะเดือด กาแฟมันเดือดต้องอยู่
มันปวดขี้
ปากครับอย่างแน่นเลยนะ วันนี้แบบ ไม่ป่าป่ะเต่าปะเนี่ย
ทำไมอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
มันไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่
อือหือ นี่มาเที่ยงคืนนี่ฮอตไม่เลิกเนี่ยไอ้มาเท่าไหร่5 ทุ่มฮอตไม่เลิกอะ โอ้โห ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรไอ้ตัวนี้หรือตัวนู้นเนี่ย
ไม่ใช่ตัวนู้นแม่มาทักเฉยๆบอกกูบอกแล้วไม่ทำเป็นแดง
มันมี <laughs> เออ เอา ยังไงยังไงยังไง
มาเลยเว้ย ขึ้นเลย
อาจจะมุดต่ออีกแล้วนะครับ สรุปตัวอะไรครับ ไอ้เงิบอีกแล้วนะครับ ยอนครับ
เงือบเงือบงาบ
เงิบงาบมาอีกแล้วนะครับ
เราต้องเลือกอะไรบ้างอาจารย์
ไม่ต้อง ดูเร็ว
ดูวิดีโออยู่
ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
นี่นะครับ
ตัวสุดท้ายครับถอดกลับ เดี๋ยวขอเยอะเองแล้วหน่อย ตกกันได้แต่สวายอ่ะพวกเราอ่ะ ปลาบึกอยู่ไหนอ่ะ
นี่นะครับ บรรยากาศนี่นะครับ
เอ็นและเอ็นเป็นไรเนี่ยตกกันยังไงนะคืนเอ็นเป็นรอยหมดเลยเนี่ยฮะ หน้าดินหน้าดิน
จะไม่แดกเหรอ
ดิน
นี่จะมากินอีกเหรอเนี่ย
ฉลาดด้วยนะครับ
โอ้โหป่ะ
ปลาหมึก
ดีนะไม่อยู่ใกล้ไงตรวจได้ง่าย
มันดับไปอะพี่
จิ้มหน้าจอนี่ไง
อ๋อ
ยังไงครับ
อืม
พี่เสือ
เอาไปช้อนให้กลับก่อนกลับตกตั้งแต่สวายค่ะไม่ตื่นมาไม่ตื่นมาตกปลาหมึกให้ดู
ก่อนกลับ แล้วเหวี่ยงตรงไหนชี้ด้วย
เนี่ยหย่อนแม่งตรงนี้
หย่อนด้วยอ๋อโอเค
ไม่ได้เหวี่ยงเลย
แถวบ้านเขาเรียกว่าโยนทิ้งนะ
เนี่ย
เขาเรียกว่าโยนทิ้งออกแล้วออกแล้วออกแล้วมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว
อืม
เมื่อกี้ไม่รู้ตัว โอ้โหผมนี้สวยติดบ้านด้วย
เออ
รู้ตัวแล้ว อุ้ยมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเสียงลอกด้วย
อืม
มันไม่ลากเลยเมื่อกี้เนี้ย
ยากหน่อยนึง
หลัก
แป๊ด
แน่
นอนเลย
นี่ป้านเป็นรูปแบนหอยเชลล์เลยนะเมื่อกี้เนี่ยอยากจะให้ถ่ายเหยื่อเมื่อกี้หายเดี๋ยวกูรีวิวตอนเอาปลาขึ้นได้ป่ะแล้วเดี๋ยวขอเหยื่อ
เออเออ
ติดหางหรือเปล่าเนี่ย เริ่มมันติดหาง ติดหางก็เยอะนานเลยนะ
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเต่ารัสเซียนะฮะตัวเนี้ย
ติดน้ำติดน้ำติดน้ำดูตัวติดน้ำติดน้ำไม่ติด ติดไหมตัว
เยอะอยู่นะฮะ คงเยอะอยู่นะฮะ
ฉลาดด้วยตัวนี้ ไปแปลก ดูเบ็ดฉลาด
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
ไม่ออกเลยนะครับ
นี่มาแล้วฮะ
ออกมาก่อนออกมาก่อน เต็มคำหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
อะไร
นี่อะไร
โดนสาย
เอาไม้ยกหน่อยไม้
สาย เต็มสายเต็มสาย
โดนป่ะ
เลี้ยวกลับมาอีก ตัวนี้ไม่ที่ฉลาดมากเลยมุดอย่างเดียว
ปลาดาบปะเนี่ย
ไม่สวาย
ไม้ยกคันเอายกคันมานี่ส่งให้กู ยกมา
มุดมุดมุดนะครับมุดมุดอีกแล้ว ฉลาดดีเลยตัวนี้
เอาไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ เอาต่อแล้ว เอาต่อแล้ว ตัวนี้เข้าตอจนได้ มันยังไงครับ
เอาต่อครับ
พี่เสือ
เอาปลาฉลาดไม่ออก หัวขาด
พี่เสือครับ โอเคครับตัวนี้มันต้องยอมครับ
ต้องยอมครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เล่นมาจากไกลๆถ้าไกลๆมันจะน่วมมา
ตัวนี้ไม่ออกเลย
อันนี้ กินระยะเผาขน ลาผู้ชมหน่อย
บายบายครับ
นะครับจากเมื่อคืนนะฮะ
เมายังหมา
มีลอตเตอรี่ด้วย
ก็10 โลลากนะฮะเมื่อวานลากป่าหา100 โลนะฮะ
เป็นไงได้กี่โล
ไม่เจอ
เออ
ได้ประมาณอย่างต่ำ
นี่
30
มือโปรมือโปร
ฮะ
ได้ตัวของว่า
ได้ผมได้ตัวหนึ่งพี่
ผมก็ได้ตัวแรกที่โชว์ไปครับ หลังจากถ้วยมาม่า
ไม่มาหลับยาว
หลับยาว
ผมได้ประมาณ 30-40 โลตัวหนึ่งประมาณนั้นครับ
พี่เสือทั้งคืนทั้งคืนทั้งคืนทำอะไรทั้ง
ตกปลาฮะ
นอนทั้งคืนเลยครับตื่นมาตอนเช้า สดใสอยู่คนเดียว อ่ะ bye bye
บายบายครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
bye bye โอเคครับเดี๋ยวมานอนต่อที่นี่บรรยากาศดี
บรรยากาศดีนะฮะ
ใช่